ก่อนที่จะต้มเส้นแจ็คจะผสมเครื่องปรุงไว้ก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วใส่เกลือป่นลงไปซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำเปล่า ใบโหระพาที่เราสับละเอียดไว้ แล้วคนให้เข้ากันครับ ให้เราใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชา เส้นของเราจะได้มีรสชาตินะครับ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อให้เส้นของเราเงาใสไม่ติดกัน ใส่เส้นลงไปได้เลยครับ พอเส้นทั้งหมดจมน้ำให้เราจับเวลาแปดนาทีนะครับเส้นจะได้สุกพอดี พอครบแปดนาทีแล้วให้เราปิดแก๊ส คีบเส้นขึ้นมาใส่กระชอนได้เลยครับ ว้าวตัวเส้นเหนียวนุ่มมากๆครับนี่ เจียวกระเทียมให้เหลืองครับ พอกระเทียมเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมให้เราใส่กุ้งกุ้งก็ให้เราแกะเปลือกล้างทำความสะอาดดึงเส้นดำออกนะครับ ใส่ลงไปได้เลย พอกุ้งสุกได้ประมาณนี้ให้เราใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่หั่นท่อนลงไป ตามด้วยพริกแห้งเม็ดเล็ก พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่เส้นลงไป ตามด้วยซอสที่เราทำไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ